น้ำคอนปลาต้องหลาย นี่ ย่างมากเมื่อกี้เห็นข้ามฟัง
เอา ดึงดึงเหยียดดึงเหยียดลงมา
โอ้มอน
เอาโอ้หลายตัวอีกหาแต้ม
พูดพูดค้นไปทาง
โอ้ เบิ่งจานเที่ยวโชว์โชว์โชว์จานเที่ยว นี่นะครับจานเที่ยวในท่านกล่อมพอดีว่าหน้าตาคือกันกะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ อยากให้จานเที่ยวมันมาผูกเสี่ยวน้ำนี่
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้จะพานักเรียนน้อยมาสอนปลานะครับเด้ออยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง อากาศร้อนๆฝนจะตก
อย่าเพิ่งไปจ่อมันอย่าเพิ่งไปยอมต่อยอดแต่
นั่นนั่นไปหยอแตนไปหยอแตน
มา
มันหนีเบิดแล้ว
นี่เหมือนหรอบ่
ไม่ได้ล่ะ
อย่าเพิ่งไปเฮ็ดป้ามา
นี่หยอแตนไปหยอห้างแตนพี่น้อง
เขาก็เก็บไม้ขึ้นได้เดี๋ยวนี้
เออ
ไม้มันปักซะก่อน
เคยมาสอนดูอยู่นี่พี่น้องแต่มื้อนี้น้ำคอนคักแล้ว
โอ้เฮ็ดบวงมาถึงหาปลาก็สิมาโหบน้องสิเด้อปะ
ปลาหมุนตีน
เป็นละห้างแตน
โมมีแม่ในอำเอาโลดกินโลด
นี่พี่น้องห้างแตน เห็นอยู่ป่ะครับย้อนแสงหน่อยจักหน่อย
เขาสิไปขึ้นไส
คุณแล้ว
พุ่นมาขึ้นพี่เดี๋ยว
ห้างแตนล่าม
บ่มันเป็นจังเจาะจังได
ทางนี้บ่
มันขึ้นวางหุนจังอันนั้นบ่
โอ้ยบ่แม่นปลา
เดี๋ยวถือครูมาเมเด็ด
ถือตังไปเด้อ
เดี๋ยวครูมาเด็ด
บ่แม่นนกกินเบิดละบ่
อันนี้คือบอกไปห่างๆผุนเนี่ย
ฮะ
พูนไปไงเขาแล้วนั่น
เขาจังได้
โอ้มันรอดมันรอด
อุ้ย
โอ้ตายโอ้โห คนไทยคลิปเกิดกิ่งลูกน้องตัวนี้
ยานได้ก็ปลากระดูก
นั่นปลาคอยังไหลเลยปลาคอ นั่น
โอ้บาทเดียวก็พอกินอย่าเพิ่งอ้าว
อู้โอ้ โอ้
เยอะแยะ ห้าหลอดออกกันนี่
เสด็จปลาคอไปปนแล้วบาท
ล้างพักก่อนล้างพักก่อนล้างพักก่อน
จะเฝ้าเดียวจะเฝ้าเด็ด
ล้างพักก่อนล้างขี้ต้มพักก่อน ดึงอันนี้คืนก่อนมันสิดูดออก
นั่น
บ่ดูด
เห็นไหม
ล้างขี้ต้มพักก่อน
น้ำคอนปลาต้องหลาย นี่ ย่างมากเมื่อกี้เห็นข้ามฟัง
เอา ดึงดึงเหยียดดึงเหยียดลงมา
จับจับใส่
อู้หู
นี่
เอาเลยเอาเลย
จับเอาเด็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปลาดุกกำแห้งๆหก
ตบหูมันปลาดุกนั่น
เลยไม่ได้กินดอกข่อย เป็นว่าเอาไผ่เอามันก็บ่เอาน้ำหมูดอกปลาดุก
จังได๋แผลของมัน
7 8 9 10
แข็งเขาน้ำบอก
ม่วนนั่นจะเอาซะหิวเสียบุญ
เอาลงน้ำไป
ไปถือไปไกลๆเด้อ
มันมีปลาใหญ่บ่ต้องกินปลาน้อย
ถังเด้อ
นี่เด็ด ถือเวลาถือฝุ่นคู่ขึ้นไปฝุ่นมันถือผ้ากิ่งลงน้ำ
บาดหิวหิวจังกินปลากระเดิดเฮา
ถือดีๆได้มันจะโดดออกจากคู่ได้
วิทย์ให้มันลงแน่หันที่ตนน่ะ ปลาแหลมถ้าตีนเคลียลงแน่ที่ตนน่ะนั่นน่ะโอ้เหยียบทิ่มเฉย
แล้วก็เสดือดเด้อเสดือดดงนั่นเองดอก
โอ้ยนี่ดอก
เอาไว้ห่มผุน นะ
โอ้ยมันเต้นบาทเดียวจริงเด้อนั่น
มาอีก คือทางไหน
เดียดมันเต้นบาทเดียวน่ะ
ขึ้นใช้ แต่แล้วขึ้นใช้ขึ้นน้ำมันเดดบอก
คือทางบักเดนลาโลด
ไล่ปลาก่อน ไล่ปลาก่อน
เด็ดขึ้นมาเด็ด
เดี๋ยวเราไล่ปลาก่อนนะ
ฝุ่นไปไล่อยู่ข้างหลังฝุ่น
ไม่หลายหลายเลย
เราไปไล่ปลาอยู่ข้างหน้าเพราะว่า
จะไปไล่ข้างหน้าห่วย ไปทางคางฝุ่นทางคางแย่นิดฝุ่น
เอากระเลี้ยงข้าหยัง มีใหม่บอก
ข้าขี่หิน
ดึงบักแห้งโอ้ยเพิ่นแห้งมาไล่ทั้งหน้าเนาะบักเท้า แต่แห้งนี้ปลาหั่น
ท่านขับไปแล้ว
นายอย่าไปใบก้นมันสิ ไปไล่ก้นมันแห้งสิแล่นมาสิแล้ว
มิดแท้
มีอยู่ได้นะแยงมีอยู่
เอามาเด็ดเอามาเด็ด
อย่าบอกนี้ไม่เด็ดลากขึ้นมาเด็ด
ออกไม่เด็ดออกไม่เด็ด
ลากขึ้นมา
โอ้ยแห้งแรงไร นี่คือขี้ต้ม
เอาคุณมาเด็ดนี่
ผูไปใส่
เบิดจักบัน
เด็ด
ผูมา โอ้มอน
เอาโอ้หลายตัวอีกหาแต้ม
คุณฝนไปทาง อือไป
ฝนกับสีมาเลยพี่น้อง
เสียงเครื่องบิน
ฟ้ากับห้อง
มาโลด บ่ย่านฝนดอก โอ
ซ้อนซ้อนซ้อ้น
ย พูดที่หนัก
ฝนตกลงมาแล้วไม่เป็นตะกินได้ปลา
เห็นอยู่เต้ามัน แล้วบินดูไปบ่ เดี๋ยว ขึ้นเจนนี่นะบาทนี่ฝุ่นแล้วลองมาแต่ฝุ่นมาขึ้นเจน
ไปหิมลงจะพาลงมาเลย
นั่น
เดี๋ยวจะพาลงไปเด็ด
อยู่ถึงเทื่อปลาอยู่เจนมันสิหนี ฝุ่นไปลองฝุ่นไปขึ้นเจนใส่เลย โอ้ไม่พ้นยีหลาดแต่แม่นบ่นี่
เครื่องหินลาดแล้ว
แม่โคจกหรือรถไถ
แม่โคแล้ว
โอ้
2,000นี่ซ้ำนี่
ได้ซุกได้เลิกซ้ำนี่ว่าซั่น
2,000
ซ้ำนี่แล้วก็
พวกน้ำฟังมาโหลดมาขึ้นพี่ก็ได้พี่
ยืน รัวแล้วบาด ไปเล่นเสียงโค้งบน
บ่แล้วข้าเฮียออกอยู่ เขาบอกเด็ด
ไล่ทาง ซ้ำอันนี้ก็เป็นตะบาตีนอยู่เนาะ มันยังออกบ่ฮ่าตึงตึงตึง
นั่น
อ้ามานี่
ตึงตึงมันหลอด
ไล่ลงไปไปเด็ดไล่ลงไปไปเด็ดนั่นไล่ลงไปไปนั่นหมงตีนนั่น
มันหลอด มันหลอดไปแล้ว
นั่น
ตัวหนึ่งก็ซ้ำกันนี่เด้
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ฮ่าแค่นี้ หลอดไปละตัวหนึ่ง ให้มันหลอดนี่ก็ได้ปนเชียวให้
นั่นสองแต้ม
งานเอาบาทนี่เด็ดทั้งโอ้ออกซะเนาะ
สองแต้มใหญ่ๆ
ใช่ละทาง
ถังมาถังมา
เอ้านั่นเอาไปพุ่นล่ะ โอ้ย
อยู่ซื่อๆก็ปล่อยมัน
โอ้ยเราขี้ต้มเขาตาเดียวสองตาเราได้นี่
สั่งหัวมึง
อ่ะเบิ่งพี่น้องสอดสอนสอดสอดเอาอีก
สอดอีกลูกพ่อ
พอแล้วอีก
เบิ่งพี่น้อง หลายตัวปลาคอ ตัวพ่อปนพ่อต้มพอดีเลย
ไล่ทั้งทางมันดี
ไว้หิมหิม
ย่างหิมหิมเออนั่นละ
หิมก็หิมเพิ่มเถอะ
เฮ้ยตัวใหญ่ไปแล้ว
งุ่มนั่นไล่มา
เด็ดเด็ด แล้วคู่นี่ลาไป
พลิกพลิกพลิก ทั้งงอนมันทั้งงอนมันยากออกนี่ กระแลม
มันจะโดดขามแล้วก่อนข่อยว่า
โอ้ยงอนมันงอนมัน
อย่าลงไปในน้ำจีนะขึ้นมาพี่
ตีนมันโอ้ยตีนมันหกหลาย
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้กินดอกบ่ได้กินดอก
ออกนี้เบิดแล้วบ่จัก ความเราบ่พอโอ้ย ไม่ทางตีนได้ แต่สิกินจุได้เอ้าอยู่ไสแม่ปลาคือจังเป็นตาถือสองโตสามโต เอาจับแกนขึ้นไป
อ้าวปลาไปใส่หมดล่ะขึ้นดีบตามๆอยู่
จับ
เอ้า ใส่ปลา
ปลานิ่นจะเอาบ่ไป
บ่ปลาสลิด
บอก
อย่าฝ่าลงไป
ไปปล่อยเก่าบ่เขาเนาะ ว้ายไปเฉยพุ่น
โอ้
โอ้มันระบยานเฮาเลยตัว
ไปสอนได้อีก
ลงไต่เงียงเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันดีเอา
สิกมา
ปล่อยจับปลา
แล้วตัวคนบาน
จับปลาบ่อยู่
โอ้โหขี้ตมเต็มมือเลย
ปลาแห้งสอนที่จะทำ แล้วมากินสิเด้อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลยโง่ อย่างไอ้บูดไอ้บูด ฮ่า เอาถิ่มลงมาเนี่ยบักละ
เขาเก่งโดดลงไปล่ะ
อะไรแม่เนี่ยมาไล่ขอบมัน โอ้ดึงดึงดึงขอบนะดึงแยง
ตัวบักเก็ต8 ขีดไปใส่ว่าเห็นอยู่ได้
ขึ้นแล้วปะแดงบ่ทันดอกนั่นบักเดดดึงเขาแห้ง
มันบอนอยู่ได้ นั่นนั่นนั่น
นั่นล่ะตัวนั่นล่ะ
มันเขาแยงได้
บอก
มันมาถึงแยง
ฮ่านี่จะทางออกกับทางออก
ต้องไล่น้ำฟังเดือดไปไล่น้ำฟังมันบักลาไปไล่น้ำฟังมันเด้อ
เอาดีๆเลย แกงขึ้นผุนโอ้ยออกขึ้น
สองมือ จับสองมือ
แกง
ย่างขึ้นมายกขึ้นมาดึกขึ้นมา นั่นละ
โอ้เก่ง ตอนอีกที่บ่นี่
สอนรถ
เอา
หันเหมือนรถ ไปขังไว้ขายปน
เอาไปก็ได้
ตามใจคุณพ่อโลด
พุ่นเดียดยาวน้ำฟังพุ่นเดียดพุ่นไล่ลงมา
เด็ดงุ่ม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 ไร
น้ำฟังละไล่น้ำฟังน่ะโลด
กะแลนให้ข่อยวัดไปหันบ่
อันนี้ยางเกี่ยวมาพี่ก็ได้
เพื่อมันอยู่วางหันเนาะ
ไล่มันออกสิ
มือตมหรือไม่จักเนาะ
เพราะว่าห้อยเขาหลายแล้วเด้
มาสู้น้ำตีนข่อยมืดอยู่ โอ้ยดัก ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไม่เด็ดเอาเด็ดก็ดึงเลย
<laughs> จับไม่อยากเด็ดสองมือเด้อ
ปลาสลิดอะไร
เอามาจะไปปล่อยโคกน้องหน้า
ไปตะหอดใช้แต่น้ำผูกลงน้ำ
หอดโดนเลย
จับมาเด็ดสองมือกำมาเลยใส่คูเลย
โอ้เก่งเก่งเก่ง บาทที่ถ่ายเด้อบาท
เอากลับขึ้นไปพุ่น โชว์บังโชว์บัง นี่ จานทิวได้พี่น้องได้จานทิวนี่ท่านกอมนี่
ไปเล่นเดี๋ยว
นี่
เหยียบหนวดกุ้งบ่
อยู่แล้ว ไล่หมาก่อน
วายอย่าเปียกใหญ่เลยที่ ตีนใหญ่เบิดเลย
เยอะ
เป็นไงบ่ โดดอยู่ไสโดดอยู่ไสหรือโดดอยู่แยง
ใหญ่ของแม่
ออกแล้วบ่
มันอยู่น้ำฝั่ง
ลง
เอาขึ้นมาอยู่แท้บ้านนี่
โอ้ไปอีกละ
ไปก่อน
โอ้หลายไปปลาน้องน้อยๆนี่ก็ได้
เพื่อหิวบดรุ่นเดี๋ยวเอาเบิดละ
กลับมาเด็ดสองมือ
ปฏิว่าสอนอยากปนก็คือบ่ได้ปนคือเอาเบิดคักเถอะปฏิว่า
นี่
ออกก็ได้ดอก
เอาเบิ่งจานทิวไปน้องนั่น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 
เขาหูใส
สิรุดแล้วนะนั่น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 เอามาตัวเดียวกันเอามาทีละตัว
เอาตัวนั้นก่อนเอาไปก่อน
เอาตัวนั้นมาไว้ก่อน
มาล่ะ
โอ้เบิ่งจานทิวโชว์โชว์โชว์จานทิว นี่นะครับจานทิวในท่านกล่อมพอดีว่าหน้าตาคือกันกะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ เดี๋ยวให้จานทิวมันมาผูกเสี่ยวน้ำนี่
ว้าย
นะมัดหมานแล้วพี่น้อง มัดแห้งแล้ว
หามันขาดตอน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวอามิสานบ้านโคกน้อยแล้วนะครับเด้อ พูนการคิวบ๊ายบายแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม